ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ที่รับชมช่อง YouTube ลุงดอนเกตเผือกอยู่ และท่านผู้ชมที่รับชม Facebook เพจลุงดอนเกตเผือกอยู่ พอดีทางต่างประเทศแจ้งข่าวมาให้ทราบ ซึ่งข่าวนี้จะเป็นประโยชน์กับเด็กของฝ่ายประชาธิปไตย นะครับทั้งน้องทั้งเพื่อน ทั้งผู้ร่วมอุดมการณ์ทางฝ่ายประชาธิปไตยที่อาจจะถูกฝ่ายตรงข้ามไล่ล่าหรือคุกคาม เราก็ได้เห็นมาแล้วว่า เมื่อวันที่10เกิดอะไรขึ้น นะครับเรื่องที่เกิดขึ้นในวันที่10แทบจะยืนยันได้เลยว่าเขาเปิดไฟเขียวแล้วครับตำรวจอำนาจเต็ม ศาลอำนาจเต็ม ทหารอำนาจเต็ม คนของพวกเขาอำนาจเต็ม ถามว่าทำไมอะฮะเขาจะล่อพวกเราแล้วหรือไง ล่อเมื่อไหร่ล่ะแล้วจะหนียังไงอะ นี่ครับทางออกครับต่างประเทศแจ้งมาเอา YouTube ก่อนนะครับเดี๋ยวลุงดอนให้ดู นี่คือข้อความที่ต่างประเทศแจ้งมาครับ YouTube นะครับนี่คือลุงดอนจดออกมาจาก ข้อความที่ต่างประเทศแจ้งมาขอหลบภัยในสถานทูตเพื่อใช้เอกสิทธิ์สถานทูตเป็นที่คุ้มภัยตามกฎหมายหรือทางกฎหมาย ไม่ให้เด็กโดนไล่ล่าหรือถูกคุกคาม ชัดไหมครับ YouTube อีกครั้งหนึ่ง ต่างประเทศแจ้งมาขอหลบภัยในสถานทูตเพื่อใช้เอกสิทธิ์สถานทูตเป็นที่คุ้มภัยทางกฎหมายไม่ให้เด็กโดนไล่ล่าหรือถูกคุกคาม ชัดไหมครับ YouTube บอกลุงดอนด้วย เอาครับคราวนี้ Facebook มั่งครับ นะครับ ต่างประเทศแจ้งมาครับเดี๋ยวลุงดอนจะขยายความให้ฟัง ขอหลบภัยในสถานทูตเพื่อใช้เอกสิทธิ์ สถานทูต เป็นที่คุ้มภัยทางกฎหมายไม่ให้เด็กโดนไล่ล่าหรือถูกคุกคาม อีกครั้งหนึ่งนะครับ Facebook ขอหลบภัยในสถานทูตเพื่อใช้เอกสิทธิ์ สถานทูตเป็นที่คุ้มภัยตามกฎหมายไม่ให้เด็กโดนไล่ล่าหรือถูกคุกคาม นะครับลุงดอนขึ้นข้อความให้เห็นแล้วชัดเจนทั้ง YouTube และ Facebook ครับคราวนี้เรามาขยายความกันครับคลิปนี้เอาสั้นๆนะครับไม่เกิน5 นาที แล้วเดี๋ยวก็จะได้ยุติ ต่างประเทศแจ้งว่าให้ลุงดอนช่วยเหลือเด็กๆทั้งหลายที่อาจจะถูกคุกคามหรืออาจจะถูกไล่ล่าและไม่ได้รับความปลอดภัยจากใครก็แล้วแต่ที่เขามีอำนาจเต็มที่เขาจะล่อพวกเรา ถามว่าทำยังไงเด็กต้องพาตัวเองไปที่สถานทูตสถานทูตใดก็ได้ในประเทศไทย แล้วติดต่อสถานทูตแจ้งเรื่องราวว่าคุณเป็นใคร แล้วโดนใครกระทำ แล้วเขาไล่ล่าคุณคุกคามคุณโดยที่คุณไม่มีความผิด เขาจะเล่นคุณตามมาตราใดๆเรื่องใดๆซึ่งคุณแน่ใจว่าคุณไม่มีความผิดแต่เขาจะใช้อภิสิทธิ์ชนในการที่จะไล่ล่าและคุกคามคุณ แล้วคุณจะขออนุญาตให้สถานทูตใช้สถานทูตเป็นที่หลบภัยโดยใช้เอกสิทธิ์ทางสถานทูต ในการคุ้มภัยทางกฎหมายให้กับตัวคุณซึ่งสถานทูตแต่ละสถานทูตในประเทศไทยอาจจะมีการขอตรวจสอบเรื่องราวและเชิญคุณเข้าสถานทูตเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองโดยมีน้ำมีอาหารดูแลคุณในสถานทูต ในสถานทูตถือว่าเป็นเอกสิทธิ์ทางสถานทูตเป็นแผ่นดินเคลื่อนที่โดยที่อำนาจของตัวประหลาด นะครับจะไม่กล้าเข้าไป ไล่ล่าคุณไม่กล้าเข้าไปคุกคามคุณในสถานทูตแห่งนั้นและทางสถานทูตก็จะตรวจสอบในเรื่องราวที่คุณได้ยื่นความจำนงและขอใช้เอกสิทธิ์ทางสถานทูตเป็นที่คุ้มภัยทางกฎหมายแก่ตัวคุณ โดยสถานทูตจะตรวจสอบอย่างละเอียด ถ้าคุณไม่ เข้าข่ายผิดกฎหมายจริงสถานทูตจะให้การช่วยเหลือดูแลปกป้องชีวิตคุณตัวคุณให้พ้นจากการถูกไล่ล่าหรือถูกคุกคามจากไอ้อีตัวประหลาดทั้งหลายที่มันมีอำนาจเต็มแล้วมันจะเล่นงานคุณ แต่มันจะเด้งกลับเมื่อมันเจอกับอำนาจของสถานทูตที่เรียกว่าแผ่นดินเคลื่อนที่ แล้วเขาเต็มใจที่จะใช้เอกสิทธิ์สถานทูตเป็นที่คุ้มภัยให้กับคุณ มีข้าวมีน้ำมีอาหารขนมเครื่องดื่มในการช่วยเหลือดูแลคุณ คุณก็จะปลอดภัยอยู่ในแผ่นดินเคลื่อนที่หรือสถานทูตแห่งนั้น นี่คือเรื่องราวที่ต่างประเทศ เช่นทางประเทศเบลเยียมนะครับ คนไทยที่อยู่ในประเทศเบลเยียมแจ้งลุงดอนมา หากใครเจอเคสแบบที่ลุงดอนพูดนะครับ ให้ลองไปติดต่อที่สถานทูตเบลเยียม แล้วถ้าคุณไม่มีความผิดจริง แต่คุณถูกตัวประหลาดไล่ล่าคุกคาม แล้วมันเป็นเรื่องจริง แล้วสถานทูตเบลเยียมให้การต้อนรับช่วยเหลือใช้เอกสิทธิ์ทางสถานทูตคุ้มภัยกับคุณทางกฎหมายจริง ชีวิตคุณก็จะปลอดภัย ลุงดอนจึงรับอาสาพวกต่างประเทศมาแจ้งข่าวดีให้กับเด็กทั้งหลายทางฝ่ายประชาธิปไตยหรือใครก็ตามที่จะถูกไล่ล่าหรือถูกคุกคามได้ทราบกันว่าคุณยังมีทางรอด นั่นคือคุณไปที่สถานทูตใดก็ได้ในประเทศไทย ขอโทษครับขอตัดสายออกนะครับ โดยไปที่สถานทูตใดก็ได้ในประเทศไทย และทำตามที่ลุงดอนบอกตามที่ต่างประเทศแจ้งมา แล้วถ้าสถานทูตเขาเอากับคุณด้วย เขาปฏิบัติตามกฎสิทธิมนุษยชนในต่างประเทศที่ United Human Rights เขารับรอง เพราะสถานทูตคือแผ่นดินเคลื่อนที่ย่อมปฏิบัติตามกฎสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศโดยไม่มีการละเมิดสิทธิแผ่นดินเคลื่อนที่ครับ อยู่ในสถานทูตก็เหมือนกับอยู่ในประเทศเขา คุณอยู่ในสถานทูตเบลเยียมก็เหมือนคุณอยู่ในประเทศเบลเยียม กฎหมายของประเทศเบลเยียมจะช่วยเหลือคุ้มครองคุณ นี่คือสิ่งที่ลุงดอนทราบมาจากต่างประเทศ เขาแนะนำให้ลุงดอนฟังว่าเช่นสถานทูตเบลเยียมอาจจะช่วยเหลือคุณ แต่จริงหรือเท็จคุณต้องลองเข้าไปพิสูจน์ไปสอบถามทางสถานทูตเบลเยียมดู ถ้าเขายืนยันว่าจริงแล้วเขาช่วยเหลือคุณจริงคุณก็มีสิทธิ์เจอสิ่งที่ดีๆเหมือนกับคนไทยในต่างประเทศเขาเจอการที่ลุงดอนพูดครั้งนี้ยังไม่ได้หมายถึงการลี้ภัยในต่างประเทศแต่หมายถึงการที่จะไม่ให้เด็กโดนไล่ล่าหรือถูกคุกคามจากตัวประหลาดทั้งหลายที่มันมีอำนาจเต็มจากพวกของมันแล้วมันจะไล่ล่าหรือคุกคามเด็ก นะครับชีวิตเราเราก็รักเราต้องหาสิ่งที่ปลอดภัยดูแลชีวิตตัวเราเอง ส่วนตัวลุงดอนมีเกราะอ่อนเกราะบาเลียคุ้มครองกายมันก็ไม่กล้ากับลุงดอนเพราะถ้าลุงดอนหยุดหายใจเมื่อไหร่โคตรพ่อโคตรแม่มันพินาศกันทั้งตระกูล นะครับนี่ซื่อๆตรงๆจากลุงดอนเกตเผือกพลดอนเกตเผือกครับแจ้งข่าวให้ทราบทั่วหน้ากันครับ หวังว่าข่าวนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อเด็กฝ่ายประชาธิปไตยหรือท่านทั้งหลายที่จะถูกไล่ล่าหรือถูกคุกคามโดยอำนาจเต็มของพวกมันอย่างไม่เป็นธรรม นะมาเคสนี้นะ เราแทบจะไม่ต้องไปว่า นะมาเคสอย่างนี้ เราแทบจะไม่ต้องไปหวังพึ่งอะไรต่ออะไรต่อใครอีกแล้วครับ ในเมื่อเขาแจ้งมาว่าสถานทูตทุกสถานทูตในประเทศไทยคือแผ่นดินเคลื่อนที่ของเจ้าของประเทศเขาเป็นความปลอดภัยให้กับพวกเราเราก็ลองที่จะทำในกรณีที่ใครเจอกับตัวเองก็ทดลองทำดูครับ ส่วนตัวลุงดอนยังอยู่บ้านลุงดอนห้องลุงดอนที่หมู่บ้านที่พระประแดงสุขสวัสดิ์นะครับฝั่งธนติดลาดบุรณะเหมือนเดิม มีอะไรก็สู้ตายถวายหัวชนกับพวกมันล่ะครับเพราะลุงดอนตั้งใจแล้วว่าจะช่วยเด็กฝ่ายประชาธิปไตยทุกๆคนครับกราบเรียนมาณที่นี้ครับดูข้อความกันอีกครั้งหนึ่งครับท่านทั้งหลายที่มาทีหลัง ต่างประเทศแจ้งมาครับ YouTube ครับดูกันอีกครั้งหนึ่ง ขอหลบภัยในสถานทูตเพื่อใช้เอกสิทธิ์สถานทูตเป็นที่คุ้มภัยทางกฎหมายไม่ให้เด็กโดนไล่ล่าหรือถูกคุกคาม เอาครับ YouTube ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ ขอหลบภัยในสถานทูตเพื่อใช้เอกสิทธิ์ สถานทูตเป็นที่คุ้มภัยทางกฎหมายไม่ให้เด็กโดนไล่ล่าหรือถูกคุกคาม นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้ลุงดอนขอยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ก่อนทั้งช่อง YouTube และช่อง Facebook ครับแจ้งข่าวมาให้ทราบเพื่อจะได้ช่วยเหลือกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ